ในทุกวันนี้นะคะ เรามีคนอยู่บนโลกใบนี้จำนวนมากมายเลยค่ะ ประเด็นคือเราถามตัวเองนะคะว่าเราต้องการจะโดดเด่นกว่าคนเหล่านั้นหรือเปล่า ถ้าเราต้องการที่จะโดดเด่นกว่าคนเหล่านั้น เราจะต้องค้นหา better version หรือเวอร์ชันที่ดีกว่าในตัวเราให้เจอค่ะ และเมื่อเราเจอเวอร์ชันที่ดีกว่าในตัวเรา แน่นอนค่ะ คนทั่วๆไปเขาก็จะมอบโอกาสที่ดีกว่าให้กับตัวเราเช่นเดียวกันค่ะ อาจารย์อ้อย อนุธยา ภิรมย์โยธี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนำเสนอและการสร้างภาพลักษณ์บุคคลและองค์กรค่ะ อาจารย์อ้อยเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์สนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะติดตามผลงานของอาจารย์อ้อย สามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Empower Thailand ได้เลยค่ะ คอร์ส How to create the Personal Branding การสร้างแบรนด์และภาพลักษณ์บุคคล ในคอร์สนี้นะคะ อาจารย์ออยจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรู้จักร่างกายตัวเอง แล้วการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองให้หาเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าให้เจอค่ะ เราจะเริ่มเรียนรู้กันตั้งแต่ในเรื่องของการยืน การเดิน การนั่ง หรือแม้แต่เรื่องของการสร้างเสน่ห์จากบนใบหน้าหรือร่างกายที่เรามีอยู่นะคะ จากนั้นค่ะ อาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่าน ผ่านการประยุกต์ใช้ในเรื่องขององค์ความรู้ในตอนต้น เพื่อนำพาทุกท่านขึ้นไปนำเสนอบนเวทีได้อย่างสง่างาม และเกิดภาพจำจากผู้ฟังทั่วๆไปค่ะ การสร้างภาพจำในที่นี้จะทำให้เรานั้นเป็นจุดประทับใจของคนที่เขาฟังและพบเห็นเรา สิ่งต่างๆต่อไปนี้จะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น และทำให้สปอตไลท์หลายๆดวงมา shining ไว้ที่ตัวเราเพียงจุดเดียวค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ SkillLane ที่เดียวค่ะ